รถที่ราคาเท่ากับรถราคาล่างๆเนี่ยอันนี้คุณคิดว่าช่องว่างตรงนี้มันมีมูลค่าไหมนี่ผมคิดเลยว่าต่อไปนี้ผมจะเปลี่ยนรถแล้วเพราะรถที่ผมใช้จากนี้คงเป็นรถที่เกลื่อนตลาด
อันนี้เป็นกรณีที่ถึงขนาดเตรียมจะฟ้องแล้ว เป็นกรณีที่เป็นผู้ใช้ BYD นี่แหละ ล่ารายชื่อ โดยเจ้าของคืนเงินส่วนต่างแล้ว
ใช่ค่ะ
บอกว่าส่งผลต่อจิตใจ
สวัสดีครับกลับมาพบกับใช้
กระทบ
S YouTube กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยแอดก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับรถมานำเสนออีกแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับที่เป็นประเด็นกันมากๆเลยก็เรื่องราวของการลดราคาของ BYD นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คือออกมาโพสต์นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการลดราคานะครับ บางคนก็คือเห็นด้วยนะครับ บอกว่าทำให้ผู้บริโภคหรือว่าผู้ใช้รถเนี่ยได้ประโยชน์นะครับ บางคนนี่ก็คือหัวร้อนมากแล้วก็เสียใจมากนะครับ กับการที่เขาถอยรถมาแค่เดือน 2 เดือนนะครับ แล้วก็มีการปรับราคาอย่างมากนะฮะหลักแสนเลยนะครับ บางคนถึงขนาดรับไม่ได้นะฮะแล้วก็มาขีดที่ฝากระโปรงแล้วก็มาเขียนนะฮะเป็นคำพูดที่ไม่ค่อยจะไพเราะเท่าไหร่อย่างที่เป็นข่าวนะครับ วันนี้นะครับแอดก็ทำกรณีศึกษาประมาณ 2-3 ข้อนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวที่ค่ายรถยนต์เนี่ยโดนประท้วงหรือว่าโดนฟ้องนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถฟ้องได้ หรือว่ามีผลทางกฎหมายหรือไม่นะฮะในเรื่องของการลดราคาอย่างรุนแรงนะฮะในเวลาที่ลูกค้าบางคนเนี่ยเพิ่งซื้อไปเนี่ยมันมีผลหรือว่ามันจะสามารถฟ้องร้องแล้วชนะได้หรือไม่นะฮะอันนี้ก็เพื่อนๆส่วนใหญ่ก็อยากที่จะทราบกันนะครับแอดก็เลยไปหาข้อมูลมา 2-3 เคสนะครับผม เคสแรกนะครับเรามากันที่ประเทศจีนนะฮะก็คือภาพที่แอดเปิดเนี่ยเป็นภาพผู้คนเนี่ยกำลังประท้วงที่โชว์รูม Tesla นะครับผมในเมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวนประเทศจีนนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องราววันที่ 6 มกราคมปี 2023 นะฮะเป็นข่าวจากรอยเตอร์นะครับที่เซี่ยงไฮ้นะครับวันที่ 7 มกราคมนะครับ Tesla หลายร้อยแห่งนะฮะเปิดแท็บใหม่เจ้าของรถยนต์มารวมกันที่โชว์รูมและศูนย์กระจายสินค้าของบริษัทนะครับ ผู้ผลิตรถยนต์ในประเทศจีนเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อเรียกร้องส่วนลดและเครดิตนะครับ หลังจากที่พวกเขาบอกว่ามีการลดกระทันหันนะฮะคล้ายๆกับประเทศไทยเลยนะครับ ซึ่งทำให้พวกเขาจ่ายเงินเกินราคาสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่ซื้อไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาผู้ซื้อ Tesla Model Y และ Model 3 ประมาณ 200 รายเลยนะครับ ได้มารวมตัวกันที่ศูนย์ส่งมอบรถยนต์ Tesla ในเซี่ยงไฮ้นะครับ เพื่อประท้วงการตัดสินใจของผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติสหรัฐอเมริกาที่จะลดราคามาครั้งที่ 2 ในรอบ 3 เดือนเลยนะครับ คล้ายๆ BYD ประเทศเราเลยนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ซึ่งเหตุการณ์อันนี้นะครับก็คือ Tesla ในจีนนะฮะเขาลดราคา 23-24% เลยนะครับจากระดับในเดือนกันยายนนะครับนักวิเคราะห์เนี่ยกล่าวว่าความเคลื่อนไหวของ Tesla นะฮะน่าจะช่วยกระตุ้นยอดขายและบริษัทที่ร่วงลงในเดือนธันวาคมนะครับเขาบอกว่า Tesla เนี่ยที่เขาประกาศลดราคาเพราะว่าเขาต้องการที่จะกระตุ้นยอดขายแล้วก็บังคับให้ผู้ผลิต EV รายอื่นเนี่ยลดราคาตามลงมานะครับในช่วงที่ความต้องการของตลาดเนี่ยลดลงนะครับโดยคนที่มาประท้วงประมาณ200คนนะครับเขาก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าคืนเงินมาคืนเงินค่ารถของพวกเรามาแล้ว Tesla นะฮะเขาก็บอกว่าเขาไม่มีแผนที่จะชดเชยเงินให้แก่คนที่รับรถก่อนที่จะมีการลดราคาครั้งล่าสุดนะครับโฆษกของ Tesla China บอกกับรอยเตอร์ในวันเสาร์นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เขามาประท้วงที่ศูนย์ Tesla เลยนะครับถึง200คนนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทาง Tesla เนี่ยเขาก็ไม่ได้ตอบสนองต่อข้อร้องเรียนอย่างทันท่วงทีนะครับนั่นหมายความว่า ข้อร้องเรียนของคนที่มาประท้วงเนี่ยใช้ไม่ได้ผลนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวแรกนะฮะจากในศูนย์ Tesla ที่มีคนมาประท้วงถึง200คนพร้อมกับมาโพสต์ในโซเชียลด้วยนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นผลนะครับ ต่อมานะครับเราจะข้ามมาที่ประเทศอเมริกาบ้างนะครับข่าวจาก Yahoo Finance นะครับเจ้าของรถ Tesla โกรธมากที่ซื้อรถของพวกเขาในช่วงก่อนที่จะมีการลดราคาครั้งใหญ่ครั้งล่าสุดนะครับและกำลังบอกให้อีลอน มัสก์รู้ว่าฉันรู้สึกเหมือนโดนหลอกอย่างสมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Tesla อีกแล้วนะครับในอเมริกานะฮะมีการร้องเรียนกันอีกแล้วนะครับ โดยข่าวนะฮะเขาบอกว่าเมื่อ Tesla ลดราคาลงอย่างที่ทำไปเมื่อสัปดาห์นี้ ผู้ซื้อที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่ก็จะได้รับประโยชน์นะครับเขาบอกว่าคนที่กำลังจะซื้อก็ได้ประโยชน์นะครับแต่สำหรับใครก็ตามนะฮะที่ซื้อ Tesla ก่อนที่จะราคาปรับลดลงก็จะรู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมากนะฮะแต่การรอซื้ออีกสักหน่อยเนี่ยอาจจะช่วยทำให้เขาประหยัดเงินได้มากขึ้นนะครับแต่พวกเขาเองก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับ อันนี้ก็หลังจากที่ผู้ผลิตรถยนต์นะฮะทำการลดราคาครั้งล่าสุดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเจ้าของรถ Tesla รายใหม่ก็ได้ระบายความหงุดหงิดของตนเองผ่านโซเชียลมีเดียนะฮะโดยมักจะพูดถึง อีลอน มัสก์นะครับในโพสต์บน X นะครับผมซึ่งเป็นเครือข่ายโซเชียลที่ทางอีลอนเนี่ยเป็นเจ้าของนะฮะ โดยมีการทวิตข้อความหนึ่งนะฮะเมื่อวันศุกร์นะครับเขาบอกว่า Tesla สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนเป็นอย่างมากนะฮะเมื่อลดราคาลง 20,000 เหรียญเลยนะครับผมเขาบอกว่าฉันเพิ่งซื้อ Tesla Model S Plaid นะฮะเมื่อวันก่อนขับไปไม่ถึง100ไมล์นะฮะแต่กลับต้องเสียเงินมากกว่า 20,000 เหรียญนะฮะแต่ Tesla จะไม่กลับมาอีกแล้วหมายถึงว่า Tesla ก็คือจะไม่ทำการช่วยเหลือใดๆอีกแล้วนะครับแต่ข่าวอันนี้แอดไปเช็คมานะครับผลสรุปแล้วเนี่ยก็ไม่มีการกลับมาช่วยเหลือลูกค้าเหมือนเคสในประเทศจีนนะครับนั่นหมายความว่าลูกค้าที่อเมริกาก็ต้องโดนแบบประเทศจีนเหมือนกันนะครับคนที่ร้องเรียนไปก็ไม่สามารถที่จะได้เรียกเงินคืนกลับมาได้เช่นกันนะครับเคสที่3นะครับเคสสุดท้ายของวันนี้นะครับก็จะเป็น คำพิพากษาของ Judgment Document นะครับ Network นะฮะซึ่งข่าวอันนี้แอดเคยเล่าให้ฟังในคลิปที่แล้วไปแล้วนะครับในคลิปของสาวที่ move on ไม่ได้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยก็จะมาเล่าให้เพื่อนฟังย้ำกันอีกรอบนะครับว่าผลของคำพิพากษาเนี่ยที่ขึ้นศาลจริงๆจังๆของประเทศจีนนะผลสุดท้ายเป็นอย่างไรนะครับก็คือ Judgment Document Network นะฮะเขาระบุว่าในเดือนมกราคม 2019 พลเมืองเซี่ยงไฮ้ที่ชื่อชินะฮะสั่งซื้อ Tesla X 100 D6 นะครับมูลค่าถึง 1.08 ล้านหยวนนะครับและรับรถไปเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์นะครับ Tesla เนี่ยเขาประกาศลดราคาอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 1 มีนาคมนะครับซึ่งนายชิเนี่ยกล่าวว่าราคารถเปล่าเนี่ยลดลงถึง 174,000 หยวนนะครับซึ่งนายชิเนี่ยฟ้องศาลเพื่อขอเงินคืนเต็มจำนวนเลยนะครับโดยอ้างว่า Tesla เนี่ยปรับราคาหลังจากที่ซื้อรถแล้วนะครับ โดยคำพิพากษานะครับเขาบอกว่าสัญญาการขายระหว่างคุณชิกับ Tesla ได้สำเร็จแล้วและบรรลุวัตถุประสงค์ของสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับนายชิมีพื้นฐานไม่เพียงพอสำหรับการยกเลิกสัญญานะฮะเนื่องจากการลดราคาและสิทธิ์ขาดที่จะบอกเลิกสัญญาได้เขาบอกว่าคุณชิเนี่ย สิ้นสุดสัญญาที่ทำกับ Tesla แล้วไม่สามารถบอกเลิกสัญญาได้ด้วยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับหากเจ้าของรถยนต์จำนวนมากร้องเรียนบนแพลตฟอร์มหลักๆเกี่ยวกับการลดราคาบริษัทรถยนต์หลายแห่งอาจจะกดดันมากกว่านะครับทางศาลเนี่ยเขาบอกว่าให้ไปร้องเรียนทางโซเชียลอาจจะมีผลดีกว่านะครับโดยสรุปว่าเคยขึ้นศาลมาแล้วในประเทศจีนนะฮะระหว่างนายชิกับ Tesla ผลสรุปว่าแพ้นะครับผมเพราะว่าเขาบอกว่านายชิเนี่ยมีหลักฐานไม่เพียงพอแล้วก็สัญญาที่ทำกับ Tesla เนี่ยถือว่าสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนในเคสของประเทศไทยนะครับที่มีการรวมกลุ่มของ BYD ประเทศไทยนะฮะที่ล่ารายชื่อแล้วก็จะไปร้องเรียนนะครับพอดีมันมีสำนักข่าวที่หนึ่งนะครับที่ชื่อว่า TNN นะครับเขาให้สัมภาษณ์ทนายเจมส์นะครับผมซึ่งทนายเจมส์เนี่ยเขาก็มาให้ความเห็นนะครับว่าคดีเนี่ยจะสามารถร้องเรียนได้หรือเปล่านะครับพอดีแอดเนี่ยไปเอาคำสัมภาษณ์ของทนายเจมส์จาก TNN นะฮะสำนักข่าว TNN มาให้ทุกคนฟังกันนะครับจะเป็นอย่างไร
การลดราคาสินค้าแบบนี้
ทนายเจมส์จะให้ความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างนะครับไปรับฟังกันได้เลยนะครับ
มันทำให้ผู้บริโภคเสียหายนะ ร้องได้ไหมร้องได้พอสอบสวนมาแล้วสคบก็ออกสวยๆเลยคือรับ มาดูแล้วนะครับแต่ปรากฏว่า ไม่สามารถดำเนินการให้ได้เพราะไม่มีกฎหมายใดๆควบคุมดูแลเดี๋ยวโอกาสที่เขาจะเยียวยาพี่ว่าน้อยมากนะแต่ก็ต้องแลกกับชื่อเสียงกับยอดขายเพราะว่าคุณจะขายไม่ได้อีกแล้ว
ท้ายนี้ก็ถามทุกคนแล้วกันนะคะว่าจากเคสที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณคิดเห็นยังไง ยังอยากจะซื้อรถ EV จากค่ายดังกล่าวต่อ หรือมองว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันก็ไม่แฟร์กับผู้บริโภคจริงๆ
คำสัมภาษณ์ของทนายเจมส์ก็เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนใหญ่ทนายเขาก็บอกว่าน่าจะฟ้องได้นะครับแต่ว่าส่วนมากคิดว่าคดีน่าจะค่อนข้างมาทางแพ้นะครับก็คือง่ายๆว่าทนายเจมส์เขาบอกว่าเสียเวลาเปล่านั่นเองนะครับ ยังไงเนี่ยแอดอยากให้ทั้งสองฝ่ายนะครับอย่างที่แอดเนี่ยเคยพูดไว้ในคลิปที่แล้วนะครับของสาวที่ move on ไม่ได้นะครับก็คืออยากให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับอย่างฝ่ายที่ขายเนี่ยก็คือคุณก็อย่าโหดร้ายหักดิบกันมากนะครับประเทศเรามันไม่ใช่ประเทศจีนนะฮะถ้าคุณอยากจะระบายสต็อกยังไงก็ตามนะครับขอให้มีการแบ่งของเวลาชัดเจนนิดนึงนะครับอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะครับรักษาลูกค้าไว้ดีๆก็ดีเหมือนกันนะครับทาง BYD นะครับเพราะว่าสมมุติถ้าเกิดคุณไม่ยอมแบ่งราคาชัดเจนหรือว่าแบ่งเวลาชัดเจนของการเปลี่ยนราคาเนี่ยมันอาจจะทำให้ทั้งคุณเนี่ยเสียลูกค้าไปเรื่อยๆนะครับมันก็โอเคนะครับกับครั้งแรกเนี่ยที่ลูกค้ามาซื้อรถของคุณเนี่ยมาด้วยราคานะฮะแต่ถ้าครั้งที่2ครั้งที่3ยังมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกเนี่ยมันก็คือลูกค้าเนี่ยเขาหมดความสนใจในยี่ห้อของคุณแล้วนะครับเพราะว่าเขามีความรู้สึกแย่นะฮะในการที่เขาซื้อรถปุ๊บยังไม่ถึงอาทิตย์หรือยังไม่ถึงเดือนเนี่ยคุณลดราคากระแทกใส่หน้าเขาทำให้เขาเสียใจหรือทุกข์ใจนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือบาปเหมือนกันนะครับอันนี้แอดก็กล่าวไว้แบบนี้ไม่รู้ว่าจะผิดหรือเปล่านะครับแต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยก็คือ ถ้าคุณได้ของถูกมาไม่ต้องรีบปล่อยราคาก็ได้อาจจะให้ส่วนลดลูกค้าเป็นรับประกันแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นหรืออะไรทำนองนี้ก็ได้มันก็ช่วยทำให้ลูกค้าคนที่เขาซื้อไปก่อนหน้านี้รู้สึกแย่น้อยลงนะครับแล้วพอสักพักหนึ่งพอมันถึงเวลาสัก 2-3 เดือนให้มันอิ่มตัวเนี่ยคุณค่อยปรับราคาตอนนั้นก็ยังไม่สายนะครับไม่ใช่ว่าคุณมาถึงคุณชั่วชั่วชั่ว หั่นราคาเรียบร้อยนะครับใครจะเป็นยังไงเดือดร้อนยังไงหรือจะรู้สึกยังไงก็ไม่สนใจนะครับแต่แอดเชื่อนะครับว่าการทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้นะฮะสุดท้ายแล้วมันก็ต้องย้อนกลับมาที่ ตัวเองอยู่ดีนะครับทั้งศูนย์คนที่ผลิตรถหรือว่าขายรถนะครับถ้าหั่นราคาบ่อยๆสมมุติลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำนะครับสมมุติซีไลออนเนี่ยประกาศขายก็ตามนะตอนนี้แอดเห็นกระแสแล้วนะครับว่าเขาจะมาซื้อหลังจากที่ผ่านไปสักปีหนึ่งนะครับหรือว่าปีครึ่งนะครับเขาจะไม่รีบซื้อกันเลยนะครับหรือว่าต้องรอให้คุณลดราคาสัก3ครั้งก่อนนะครับอันนี้เขาก็พูดเม้นกันในกลุ่มนะครับแอดไปดูมานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลกระทบจากที่คุณทำสิ่งพวกนี้มาเองนะครับไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้นะฮะแต่ฝั่งลูกค้าเองก็เหมือนกันนะครับก็อยากให้คิดเยอะๆนะครับอยากให้คิดว่าเรื่องราวพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ควบคุมกันไม่ได้นะครับเขาก็อยากจะขายของนะฮะสมมุติในฝั่งคนขายเนี่ยเขาขายไม่ออกขายยากนะฮะแล้วเขาก็อยากขายสิ่งหนึ่งที่มันง่ายที่สุดก็คือการลดราคานะครับแล้วก็ลูกค้าใหม่ๆก็ถูกกระตุ้นด้วยราคาง่ายกว่านะครับก็ต้องเห็นอกเห็นใจนะครับทั้งฝั่งคนซื้อและคนขายนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดสามารถคุยกันได้ลงตัวนะฮะแบ่งราคาได้อย่างดีนะฮะแอดเชื่อว่าปัญหาในเรื่องของราคาโดยเฉพาะ BYD เนี่ยก็น่าจะไม่มีที่ประเทศไทยนะครับเพราะว่าแอดรู้สึกว่าลูกค้าคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่ง่ายนะฮะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าคุณหั่นราคาแบบมันติดๆกันเกินไปนะฮะอย่างคนที่เขาขีดฝากระโปรงนะฮะเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่ามอเตอร์โชว์เนี่ยเขาเพิ่งซื้อเองแล้วนี่ผ่านมาแค่2เดือนเองนะครับเราได้ถูกกว่ามอเตอร์โชว์อีกเป็นหลักแสนกว่าบาทเนี่ยมันก็ยากจะทำใจนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับในคลิปนี้นะฮะแล้วอยากจะแสดงความคิดเห็นก็แชร์มาในคอมเมนต์เลยนะครับแต่แอดว่างแอดก็จะเข้าไปตอบเหมือนเดิมนะครับ
มาส่งลูก
วันนี้แอดลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ที่โรงเรียนแล้วก็นั่งฟังข่าวไปด้วย ด้วยนะครับก็ มีข่าว BYD ประกาศลด ราคารถยนต์นะครับตั้งแต่ Dolphin Atto แล้วก็ Seal นะฮะ Dolphin นี่หนักสุด นะครับลดไปประมาณ 150,000 ซึ่งพี่ต้อยก็เป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยหนึ่งคนในนั้นนะครับ 150,000 อ่ะ ใครที่อยากจะรวมตัวกันไปเรียกร้องว่าให้ แบบมีส่วนลดอะไรเงี้ยก็ inbox มาหน่อยนะครับ 150,000 โอ้ยพระเจ้า นะเอาไงดี นะ เพิ่งออกรถมาป้ายแดงอยู่เลยนะฮะ ชาร์จไป ไม่กี่ครั้งเอง นะครับ จริงๆแล้วพี่ต้อยเนี่ยออกรถดอลฟินเนี่ย ได้ประมาณ2อาทิตย์มั้ง2 หรือ 3 อาทิตย์นี่แหละแล้วเขาก็ประกาศลดราคา 150,000 นะครับ ทีแล้วก็นะ ยังไม่อยากจะคิดอะแต่ในใจมันก็คิดแหละ